อัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อดีกว่านะครับทุกคนมาพูดกันถึงเรื่องนี้เลยความปังของลิซ่ากับงานต่างๆที่มีการถ่าย Glambot แน่นอนอยู่แล้วว่าลิซ่านั้นเข้าร่วมสองงานที่มีการถ่าย Glambot นั่นก็คืองานประกาศรางวัลออสการ์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งงานคือ Emmy Award ถ่ายโดยช่างภาพมือฉมังเลยโคเอวอริเชอร์นะครับตอนนี้คุณโคเอนั้นเขาก็ออกมาทำ list นะครับสำหรับเขาเลย top ยี่สิบห้า Glambot ที่ดีที่สุดในปีนี้ตามที่พี่เขานั้นได้มีการถ่ายมาไม่ว่าจะเป็นงานอะไรเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมกรายันเดือนธันวาคมคุณพี่โคนะครับเขาบอกเอาไว้ว่ามาดู Glambot กันดีกว่าหลังจากที่เราได้พูดมาแล้วทั้ง ยี่สิบสี่ คนคุณจะคิดว่ามีหนึ่งคนที่หายไปใช่ไหมมีหนึ่งคนที่หายไปจาก list นี้ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเธอคนนี้ทำ Glambot ได้ยอดเยี่ยมมากฉันคิดว่านี่คือการผสมผสานระหว่างบุคลิกที่ดีลุคที่งดงามบรรยากาศที่ดีและการสนทนาที่ดีมากๆเช่นกันไม่ใช่แค่นั้นมันไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เธอคนนี้ได้อยู่ในอันดับที่หนึ่งฉันไม่ได้เลือกคนนี้เพราะว่ามีดีแค่ engage ที่โซเชียลมีเดียแต่ฉันเลือกว่าเพราะมันเป็นหนึ่งในคนที่ฉันนั้นชอบมากที่สุดแค่เกริ่นมาก็รู้แล้วนะครับว่าคุณพี่โคเอวอริเชอร์นั้นเขา love แล้วก็ให้เกียรติคน number one นี้ขนาดไหนแถมพี่โคเอนะครับเขาบอกว่าเลือกยากมากเลยเพราะว่าคนคนนี้นั้นเขาถ่าย Glambot ถึงสองงานภายในปี สองพันยี่สิบห้า และแน่นอนครับคนที่ได้ Glambot ที่ดีที่สุดในปีนี้นั่นก็คืองานประกาศรางวัล Emmy Award ลิซ่าลลิสามโนบานั่นเองเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะทุกคนเธอดีใจมากๆที่เราถ่ายทำถึงสอง take ชุดของลิซ่าก็สวยมากๆลุคที่ดูสวยถึงแม้เรานั้นจะถ่ายในงานเอมมี่ถึงสอง take แต่เป็นสอง take ที่ perfect ที่สุดและอีกหนึ่งงานประกาศรางวัลที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คืองานประกาศรางวัลออสการ์ก็สุดยอดมากเช่นกันงานออสการ์เป็นหนึ่งในงานที่คุณโคเอนั้นเขาชอบมากที่สุดจนกระทั่งลิซ่าเข้าร่วมงานเอมมี่งานออสการ์ที่ว่าสุดยอดพอมาเจองานเอมมี่มัน beyond ขึ้นไปอีกลุคชุดสูทในงานออสการ์ของลิซ่านั้นมันตราตรึงใจคุณโคเอมากลิซ่าดูเท่และเธอก็เต็มใจที่ไปร่วมงานซึ่งคุณโคเอนะครับเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยและที่หนึ่งก็คืองานประกาศรางวัลเอมมี่ลิซ่าคว้าอันดับที่หนึ่งไปสำหรับคุณพี่เขา Glambot ที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า โคตรจะเวอร์เลยนะทุกคนในปีเดียวลิซ่าถ่าย Glambot ถึงสองงานและเป็นสองงานที่อีกหนึ่งงานนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตของลิซ่าเลยที่ได้ถ่าย Glambot ในงานออสการ์และมาเจอคุณโคลเออีกครั้งนะครับถึงจนพี่เขานั้นถึงกับทักว่าโอ้ my sweet girl ของฉันก็ได้ที่หนึ่งไปเลยสวยๆเลิศๆนี่แหละคือลูกรักแห่งวงการการแสดงลูกรักแห่งวงการแฟชั่นและอีกหนึ่งครั้งเป็นลูกรักของวงการ Glambot ไปแล้ว Best Glambot ลิซ่าได้ไปแล้วมาอีกหนึ่ง Best นะครับเป็น Best Dress of สองพันยี่สิบห้า จาก Haute Couture Global เลยลิซ่า list เข้าไปอยู่ในอันดับที่ ห้า เลยนะครับ คนที่แต่งตัวดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า เขาก็ list มาเลยว่าลิซ่านั้นแต่งตัวอะไรยังไงแบรนด์ไหนบ้าง เริ่มตั้งแต่ Miss Sohee Lever Couture Louis Vuitton Schiaparelli Kiko Jabotien Dilala Findiko Gru และ Maison Margiela ทั้งหมดคือลุคที่ลิซ่านั้นแต่งในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ คว้า Best Dress ในอันดับที่ ห้า จาก Couture Global ไปได้เลย ซึ่งบอกเลยว่า list แต่ละคนใน Top ห้า คือเด่น คือดัง คือจึ้งมาก อันดับที่ ห้า เป็นลิซ่าไปแล้ว อันดับที่ สี่ ก็เป็นของ Zoe Saldana นะครับ คุณพี่กามูล่าจาก Guardian of the Galaxy นั่นเองหากใครที่นึกภาพไม่ออกส่วนอันดับที่ สาม เป็นของซินทาเอลิโวนะครับ หรือว่าแม่มดเขียวแห่ง The Wicked และอันดับที่ สอง นั่นก็คือ Ariana Grande นะครับโมโห มาทั้งสองคนเลย และอันดับที่หนึ่ง Demi Moore นี่คือ top ห้า นะทุกคน แต่ละคนคือ the best ชั้นเยี่ยมทั้งนั้นลิซ่า list เข้าไปอยู่ในอันดับที่ ห้า เลยจาก Haute Couture Global ไม่ใช่จะเล่น ๆ นะชาร์ตนี้ทุกคน แต่ว่าลิซ่าทำได้ สุดยอดแห่งความแฟชั่น สุดยอดแห่งความ Glambot นี่แหละลิซ่าและลิสามโนบาลแห่งปี สองพันยี่สิบห้า คลิปนี้เราอัปเดตสั้นๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ